Talk About You podcast.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Talk About You Podcast ที่ที่เราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวที่ลึกซึ้งและทรงพลังจากหลากหลายมุมมอง วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังเข้าสู่โลกของสามก๊กเช่นเคย หลังจากที่เราได้พาคุณผู้ฟังเดินทางเข้าสู่โลกสามก๊กที่พูดถึงเรื่องราวของการบริหารงานและหลักการการบริหารคนของผู้นำในยุคปัจจุบันใน episode ที่ผ่านมาและในวันนี้ผมขอชวนคุณผู้ฟังมาร่วมรับฟังวรรณกรรมจีนระดับตำนานอีกครั้งที่ไม่เพียงแต่บอกเล่าเรื่องราวของสงครามและการเมืองในยุคโบราณแต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนของมนุษย์ในทุกมิติคุณจะได้พบกับตัวละครที่มีทั้งความดีและความเลวในตัวเดียวกันทั้งความจงรักภักดีการทรยศการเสียสละและความทะเยอทะยานในแบบที่มีความหมายในยุคปัจจุบันก่อนที่จะไปดื่มด่ำกับเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆจากเราถ้าพร้อมแล้วผมขอเชิญคุณผู้ฟังไปร่วมสำรวจความซับซ้อนในจิตใจของมนุษย์ผ่านเรื่องราวจากตำราพิชัยยุทธระดับตำนานอย่างสามก๊กกันเลยนะครับ สามก๊กเป็นวรรณกรรมจีนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดวรรณกรรมจีนโบราณแต่งโดยหลัวกวนจงในศตวรรษที่สิบสี่โดยเล่าเรื่องราวในช่วงยุคสามก๊กซึ่งเป็นยุคที่อาณาจักรจีนแบ่งแยกเป็นสามช่วงหลักได้แก่จ๊กก๊ก ง่อก๊กและวุยก๊กการต่อสู้เพื่อชิงอำนาจในยุคนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องราวในการทำสงครามแต่ยังสะท้อนถึงธรรมชาติและความซับซ้อนของมนุษย์ในหลายมิติเรื่องราวในสามก๊กนำเสนอมนุษย์ในหลายแง่มุมมองทางด้านความจงรักภักดีความทะเยอทะยานการทรยศหักหลังการเสียสละความชาญฉลาดและความล้มเหลวตัวละครแต่ละคนมีมิติที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเล่าปี่ที่เต็มไปด้วยคุณธรรมแต่มีจุดอ่อนเรื่องของอารมณ์โจโฉมีความฉลาดและทรงพลังมีความทะเยอทะยานสูงแต่ถูกมองว่าเป็นคนที่ไร้เมตตาหรือขงเบ้งผู้วางแผนการรบอย่างแยบยลแต่ต้องต่อสู้กับโชคชะตาสิ่งที่ทำให้สามก๊กน่าสนใจคือการแสดงให้เห็นว่าแม้แต่บุคคลที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดก็มีจุดอ่อนและแม้แต่คนที่ถูกมองว่าเลวร้ายก็มีเหตุผลและแรงจูงใจในสิ่งที่เขาทำทุกตัวละครในเรื่องต่างมีมิติที่สะท้อนถึงธรรมชาติของมนุษย์และความซับซ้อนของอารมณ์และการตัดสินใจ และใน episode นี้จึงเชิญชวนให้เรามองลึกลงไปในจิตใจของมนุษย์ผ่านเรื่องราวของสามก๊กและพิจารณาว่าเหตุใดวรรณกรรมเรื่องนี้จึงยังคงทรงพลังและมีความหมายในทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักอ่านที่ชื่นชอบเรื่องราวการต่อสู้เชิงกลยุทธ์หรือผู้ที่สนใจในธรรมชาติของมนุษย์ สามก๊กจะยังคงมอบบทเรียนและแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันล้าสมัยเสมอ ความซับซ้อนของมนุษย์ในวรรณกรรมจีนเรื่องสามก๊กไม่ได้เพียงเล่าเรื่องการเมืองและการสงครามหรือการต่อสู้เพื่อชิงอำนาจเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนของมนุษย์ในหลายแง่มุม ตัวละครในเรื่องไม่ได้ถูกวาดให้เป็นคนดีหรือคนเลวอย่างชัดเจน แต่เต็มไปด้วยมิติที่หลากหลาย ซึ่งสะท้อนธรรมชาติที่แท้จริงของมนุษย์ และในตอนนี้ผมขอพาคุณผู้ฟังไปสำรวจตัวละครสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนในตัวมนุษย์ ทั้งในแง่ของอารมณ์ ความคิด และแรงจูงใจ เล่าปี่เป็นหนึ่งตัวละครเอกที่ถูกมองว่าเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม เขาให้ความสำคัญกับมิตรภาพ ความจงรักภักดี และความผูกพันในครอบครัว ความสัมพันธ์ระหว่างเล่าปี่ กวนอู และเตียวหุย เป็นตัวละครของมิตรภาพที่ยืนยาวและเต็มไปด้วยการเสียสละ อย่างไรก็ตาม เล่าปี่เองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ เขามักถูกชักจูงไปด้วยอารมณ์และความรู้สึก ตัวอย่างที่เห็นได้คือการตัดสินใจที่ยกทัพไปแก้แค้นให้กวนอู แม้จะรู้ว่าการกระทำนี้อาจทำลายอาณาจักรของตนเอง ความขัดแย้งในตัวเล่าปี่ ระหว่างคุณธรรมและความทะเยอทะยาน แสดงให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง โจโฉมักถูกวาดภาพในฐานะผู้ปกครองที่ไร้เมตตา แต่หากมองลึกลงไป เขาคือคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างขวางและมีความสามารถในการจัดการอย่างยอดเยี่ยม โจโฉสามารถรวบรวมคนเก่งจากทุกสารทิศมาทำงานร่วมกัน และสร้างความมั่นคงในช่วงเวลาที่แผ่นดินจีนกำลังวุ่นวาย ในอีกมุมมองหนึ่ง ความทะเยอทะยานและวิธีการที่ไร้ปราณีของโจโฉ เขาถูกมองว่าเป็นคนที่โหดเหี้ยม เช่น การสังหารตระกูลลิซกเพื่อป้องกันการกบฏ การกระทำของเขาอาจดูไร้เมตตา แต่หากมองจากมุมมองของผู้นำที่ต้องรักษาเสถียรภาพของอาณาจักร โจโฉอาจเป็นคนที่เสียสละชื่อเสียงเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ขงเบ้งเป็นตัวแทนของปัญญาชนที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถและกลยุทธ์อันเฉียบแหลม เขาถือเป็นหัวใจสำคัญในการสนับสนุนอาณาจักรจ๊กก๊กให้คงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน การสงคราม หรือการบริหารจัดการภายใน อย่างไรก็ตาม แม้ขงเบ้งจะมีปัญญาเหนือคนธรรมดา แต่เขาไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ตามที่หวัง ตัวอย่างเช่น ความล้มเหลวในการทำศึกครั้งสุดท้าย แม้เขาจะเตรียมการทุกอย่างอย่างดี แต่ปัจจัยภายนอกเช่น การขาดแรงสนับสนุนจากผู้อื่น และโชคชะตา ก็ทำให้ความพยายามของเขาสูญเปล่า ความล้มเหลวนี้สะท้อนว่ามนุษย์ไม่อาจควบคุมทุกสิ่งได้ แม้จะเก่งเพียงแค่ไหนก็ตาม ลิโป้เป็นตัวอย่างของตัวละครที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเอง เขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งและเก่งกาจที่สุดในยุคสามก๊ก แต่กลับมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจและความจงรักภักดี ลิโป้ทรยศต่อผู้ที่เขาสาบานว่าจะรับใช้หลายครั้ง เช่น การหักหลังตังโต๊ะ ลิโป้ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายโดยสมบูรณ์ แต่ความโลเลของเขามาจากความต้องการเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และในบางครั้งเขายังแสดงให้เห็นถึงความเมตตาและความรักที่มีต่อลูกสาวของตน สามก๊กแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ไม่ได้ดีหรือเลวอย่างชัดเจน แต่เต็มไปด้วยมิติที่หลากหลาย ทุกการกระทำของตัวละครสะท้อนให้เห็นธรรมชาติของมนุษย์ที่มีความขัดแย้งในตัวเอง ตัวละครเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจได้ว่าคนเราไม่ได้มีเพียงด้านเดียว แต่มีหลายมุมมองที่ขึ้นอยู่กับบริบทและแรงจูงใจ ในทุกยุคทุกสมัย มนุษย์มักเผชิญหน้ากับความขัดแย้งระหว่างอุดมการณ์ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เรายึดมั่นในฐานะหลักการที่ถูกต้อง กับความเป็นจริงที่บ่อยครั้งไม่เอื้ออำนวยให้เราทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เรื่องราวของสามก๊กเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความขัดแย้งนี้ ตัวละครแต่ละตัวละครต้องต่อสู้กับการตัดสินใจระหว่างการยึดมั่นในอุดมการณ์ของตนเอง หรือการปรับตัวให้เข้ากับความจริงที่ซับซ้อน อุดมการณ์เป็นสิ่งขับเคลื่อนให้มนุษย์มุ่งมั่นไปในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ตัวละครอย่างเล่าปี่มีอุดมการณ์ที่จะสร้างโลกที่สงบสุขและเป็นธรรม เขายึดมั่นในคุณธรรมและความถูกต้องเพื่อรักษาศรัทธาของผู้ติดตาม และในหลายครั้งอุดมการณ์นี้ก็ทำให้เขาต้องเจ็บปวด เมื่อการตัดสินใจบางอย่างขัดแย้งกับความเป็นจริงที่เขาต้องเผชิญ ในโลกปัจจุบัน อุดมการณ์ยังคงเป็นแรงผลักดันสำคัญสำหรับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้เพื่อสิทธิ ความเสมอภาค หรือเป้าหมายส่วนตัว แต่การยึดติดกับอุดมการณ์โดยไม่ปรับตัวเข้ากับความเป็นจริง อาจนำไปสู่ความล้มเหลวหรือความขัดแย้งในชีวิตได้ ความเป็นจริงมักไม่สอดคล้องกับสิ่งที่มนุษย์หวังไว้ ตัวละครอย่างโจโฉแสดงให้เห็นถึงการยอมรับความเป็นจริงอย่างชัดเจน แม้เขาจะถูกมองว่าไร้คุณธรรม แต่เขาตัดสินใจทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นที่จะรักษาความมั่นคงของอาณาจักร โจโฉรู้ดีว่าโลกเต็มไปด้วยความซับซ้อน และการตัดสินใจที่ยากลำบาก บางครั้งก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ในชีวิตจริง ความจริงคือข้อจำกัดที่เราต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด ความกดดันจากสังคม หรือเงื่อนไขที่อยู่นอกเหนือการควบคุม การเพิกเฉยต่อความจริง อาจทำให้อุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ กลายเป็นสิ่งที่ไร้ความหมาย การต่อสู้ระหว่างอุดมการณ์และความเป็นจริง ไม่ได้หมายความว่าต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งเสมอไป ในหลายกรณี การหาจุดสมดุลระหว่างสองสิ่ง สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีได้ ส่วนตัวละครอย่างซุนกวนแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการประนีประนอม เขาไม่ได้ยึดมั่นในอุดมการณ์ใดจนเกินไป แต่เลือกที่จะปรับตัวและประเมินสถานการณ์อย่างยืดหยุ่น เพื่อรักษาความมั่นคงของง่อก๊ก ในชีวิตจริงของเราจุดสมดุลนี้อาจหมายถึงการยึดมั่นในหลักการของตัวเอง ในขณะที่ยอมรับข้อจำกัดในความเป็นจริง เช่น การปรับเปลี่ยนเป้าหมายเมื่อทรัพยากรไม่เพียงพอ หรือการเลือกทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย แทนที่จะพยายามทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ การต่อสู้ระหว่างอุดมการณ์และความเป็นจริง เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่มีวันหลีกเลี่ยง อุดมการณ์ช่วยผลักดันให้เรามุ่งมั่นสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ความจริงสอนให้เรารู้จักยืดหยุ่นและปรับตัว การเรียนรู้ที่จะหาสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ ไม่เพียงช่วยให้เราข้ามความขัดแย้งในใจของตัวเองได้ แต่ยังช่วยสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวเราและตัวของผู้อื่น ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดคงอยู่เสมอไป ทุกสิ่งล้วนอยู่ภายใต้กฎของการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ความสัมพันธ์ หรือชีวิตของมนุษย์เอง การเข้าใจธรรมชาตินี้ไม่เพียงช่วยให้เรารับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดียิ่งขึ้น แต่ทำให้เราเติบโตและปรับตัวสอดคล้องกับความเป็นจริงของชีวิต ทุกสิ่งรอบตัวเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลที่ผลัดเปลี่ยน สังคมที่พัฒนา หรือเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สะท้อนว่าไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่ง การพยายามต่อต้านหรือยึดติดกับสิ่งเดิมๆ อาจทำให้เราต้องเผชิญกับความทุกข์และความล้มเหลว ในธรรมชาติแม่น้ำไม่เคยไหลในเส้นทางเดิมเสมอไป น้ำปรับทิศทางตามภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับชีวิตที่ต้องการการปรับตัวเพื่อเดินหน้าต่อไป ในด้านการทำงาน องค์กรที่ไม่ยอมปรับเปลี่ยนเพื่อรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ เช่น การปรับเปลี่ยนทิศทางเศรษฐกิจหรือเทคโนโลยีมักเผชิญกับปัญหาใหญ่ เช่นการล้าหลัง และการสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน ความไม่แน่นอนจึงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แม้เราจะพยายามวางแผนทุกอย่างอย่างดีที่สุด แต่ทุกเหตุการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้ เช่นความเจ็บปวด ภัยพิบัติ หรือความล้มเหลว สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนอย่างมีสติ ในเรื่องสามก๊ก ตัวละครอย่างขงเบ้ง แม้ว่าจะวางแผนอย่างรอบคอบ และมีกลยุทธ์ที่เยี่ยมยอด แต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะธรรมชาติหรือโชคชะตาได้ เช่น พายุที่ทำลายกองเรือในศึกผาแดง ในชีวิตประจำวัน เราอาจเตรียมตัวเพื่อสอบหรือสัมภาษณ์งานอย่างดี แต่ปัจจัยภายนอก เช่น ความเปลี่ยนแปลงในนโยบาย หรือเหตุสุดวิสัย ก็อาจเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ ดังนั้น การทำความเข้าใจและยอมรับความจริงนี้ ช่วยให้เราลดความทุกข์ และมองความเปลี่ยนแปลงในแง่บวกมากขึ้น แทนที่จะมองว่าความไม่แน่นอนเป็นศัตรูแต่เราก็สามารถมองมันเป็นโอกาสที่จะเติบโต เรียนรู้ และพัฒนาตนเอง เพื่อรับมือกับโลกที่ไม่หยุดนิ่ง และคาดเดาไม่ได้ ทั้งนี้ สิ่งที่เราต้องฝึกฝนเพิ่มเติม คือการฝึกความยืดหยุ่นทางความคิด เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามแผน ให้พิจารณาถึงทางเลือก และปรับตัวได้อย่างเหมาะสม สามก๊กเป็นวรรณกรรมจีนนอกเหนือจะเต็มไปด้วยเรื่องราวของการเมืองและการสงคราม การต่อสู้เพื่ออำนาจ ยังแฝงด้วยบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้ง ตัวละครในเรื่องสามก๊กสะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของมนุษย์ ความสัมพันธ์ การเผชิญหน้ากับปัญหาที่ซับซ้อน บทเรียนเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจโลกมากขึ้น แต่ยังสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในสามก๊กการสร้างมิตรภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้ตัวละครสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ ตัวอย่างเช่น ความร่วมมือระหว่างเล่าปี่ ซุนกวน และขงเบ้งในศึกผาแดง เป็นตัวอย่างของการรวมพลังเพื่อจะเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า ในชีวิตประจำวัน การเลือกเพื่อนหรือคู่ค้าทางธุรกิจที่เหมาะสม มีผลต่อความสำเร็จของเราอย่างมากการรู้จักมองหาคนที่มีเป้าหมายและค่านิยมคล้ายคลึงกัน จะช่วยให้เรามีความร่วมมือและมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันควรระมัดระวังคนที่ไม่อาจจะเชื่อใจได้ หรือคนที่มีเจตนาที่ซ่อนเร้น การวางแผนอย่างรอบคอบ ขงเบ้ง ตัวแทนของการวางแผนที่รอบคอบและชาญฉลาด เขามักเตรียมตัวอย่างดีเสมอ ก่อนเผชิญหน้ากับสถานการณ์ใดๆ การคาดการณ์ความเป็นไปได้ล่วงหน้าและการมีแผนสำรองช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทเรียนนี้สอนให้เรารู้จักการวางแผนในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน หรือเป้าหมายส่วนตัว การเตรียมตัวและการมองการไกล ช่วยลดความเสี่ยงจากความผิดพลาด และทำให้เราพร้อมรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ แม้ขงเบ้งจะเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยม แต่เขาต้องปรับเปลี่ยนแผนเมื่อสถานการณ์ไม่ได้เป็นตามที่คาดหวัง เช่นเดียวกับโจโฉที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและยอมรับความเปลี่ยนแปลง แม้วิธีการของเขาอาจถูกมองว่าโหดเหี้ยม แต่มีความยืดหยุ่น นี่ช่วยให้เขาอยู่รอดและรักษาอำนาจไว้ได้ ชีวิตประจำวันของเรามักเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง เช่น การเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในชีวิตส่วนตัว จะช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคได้อย่างราบรื่น เล่าปี่เป็นตัวละครที่ยึดมั่นในคุณธรรมและความซื่อสัตย์ เขาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์และการรักษาสัจจะต่อเพื่อนพ้อง แม้บางครั้งความยึดมั่นนี้จะทำให้เขาต้องเสียเปรียบ แต่ก็สร้างความศรัทธาในตัวเขา และทำให้ผู้คนพร้อมที่จะสนับสนุน ในชีวิตจริง ความซื่อสัตย์และการยึดมั่นในคุณธรรม ยังคงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า การทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะยากในบางครั้ง แต่ก็ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับคนรอบข้าง ลิปโป้เป็นตัวอย่างของตัวละครที่มีความสามารถสูง แต่ขาดการรู้จักประมาณตนและการควบคุมอารมณ์ ความโลเลและการตัดสินใจที่ผิดพลาดหลายครั้งทำให้เขาพ่ายแพ้ในท้ายที่สุด บทเรียนจากลิปโป้เตือนให้เรารู้จักสำรวจข้อดีและข้อเสียของตนเอง ยอมรับข้อจำกัด ไม่ปล่อยให้อารมณ์หรือความทะเยอทะยานมานำทางในการตัดสินใจ การรู้จักประมาณตนช่วยให้เราเลือกเส้นทางที่เหมาะสม และลดความเสี่ยงของความล้มเหลว ตัวละครในสามก๊กล้วนมีมิติที่ซับซ้อน ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหรือเลวร้ายโดยสมบูรณ์ การมองโลกในมุมมองที่หลากหลาย ช่วยให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องลึกในการกระทำของคนอื่น และลดความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในชีวิตประจำวัน การพยายามเข้าใจมุมมองของผู้อื่น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ช่วยให้เราสื่อสารและสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การเปิดใจเรียนรู้จากการมองที่แตกต่าง ยังช่วยให้เราพัฒนาตนเองและเติบโตได้อย่างมีคุณภาพ สามก๊กไม่ใช่เพียงวรรณกรรมที่บันทึกประวัติศาสตร์ แต่เป็นแหล่งรวมบทเรียนที่ชีวิตสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกพันธมิตรที่เหมาะสม การวางแผนอย่างรอบคอบ การปรับตัวกับสถานการณ์ การยึดมั่นในคุณธรรม หรือการรู้จักประมาณตนและเข้าใจผู้อื่น ชีวิตเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน การเรียนรู้จากเรื่องราวในสามก๊กช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ได้มากขึ้น และพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆ อย่างมั่นคงและมีสติ มนุษย์แต่ละคนล้วนมีความคิด ความเชื่อ และวิธีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน การอยู่ร่วมกันกับคนอื่นที่ไม่เหมือนเราอาจเป็นความท้าทาย แต่ก็เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และพัฒนา และสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า การอยู่ร่วมกันอย่างประสบความสำเร็จ มักต้องอาศัยความเข้าใจ การยอมรับ ความแตกต่าง และความสามารถในการสื่อสารและต่อรอง ในสามก๊ก ความสัมพันธ์ระหว่างเล่าปี่และซุนกวนเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการสร้างความสัมพันธ์ท่ามกลางความแตกแยก ทั้งสองฝ่ายมีเป้าหมายและแนวคิดที่ไม่เหมือนกัน แต่ก็สามารถสร้างพันธมิตรที่เข้มแข็งในช่วงเวลาที่สำคัญ เล่าปี่และซุนกวนมีเป้าหมายร่วมกันคือการต่อต้านโจโฉที่มีกองกำลังที่แข็งแกร่ง แม้ทั้งสองจะมีธรรมชาติที่แตกต่างกัน เล่าปี่มีภาพลักษณ์ของผู้นำที่ยึดมั่นในคุณธรรม ส่วนซุนกวนเป็นผู้ปกครองเน้นความมั่นคงและผลประโยชน์ของอาณาจักรง่อก๊ก แต่พวกเขายังสามารถมองความแตกต่างนี้เพื่อร่วมมือกันสร้างพันธมิตรในศึกผาแดงได้ ในชีวิตจริง การทำงานในทีมที่มีสมาชิกต่างพื้นเพหรือต่างความคิดเห็น เราควรพยายามหาจุดร่วม เช่น เป้าหมายที่ทุกคนเห็นตรงกัน และใช้มันเป็นฐานในการสร้างความร่วมมือ รวมถึงการยอมรับว่าความแตกต่างไม่ใช่อุปสรรคเสมอไป แต่สามารถเป็นจุดแข็งที่ช่วยเสริมสร้างมุมมองที่หลากหลายในทีม พันธมิตรระหว่างเล่าปี่และซุนกวนไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะทั้งสองฝ่ายต่างมีความระแวงในความซื่อสัตย์ของอีกฝ่าย ซุนกวนลังเลที่จะส่งกองกำลังสนับสนุนในศึกผาแดง แต่ด้วยการเจรจาที่รอบคอบของขงเบ้ง และการแสดงออกถึงความจริงใจของเล่าปี่ ทั้งนี้พวกเขาก็สามารถสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันได้ ชีวิตจริง ความไว้วางใจในความสัมพันธ์ต้องอาศัยเวลาและการกระทำที่สม่ำเสมอ เช่นการรักษาคำพูด การช่วยเหลือในยามจำเป็น และการแสดงถึงความจริงใจในกรณีที่เกิดความขัดแย้ง ควรใช้การสื่อสารอย่างเปิดเผยเพื่อการแก้ไขความเข้าใจผิด และการสร้างความเชื่อมั่นนั้นกลับมา ในความสัมพันธ์ที่เป้าหมายแตกต่างกัน การต่อรองเพื่อหาทางออกที่เหมาะสมสำหรับทุกฝ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญ ความสำเร็จในศึกผาแดงไม่ได้มาจากความเป็นเอกภาพ แต่จากการเจรจาต่อรองที่ช่วยให้แต่ละฝ่ายได้รับสิ่งที่ต้องการในขอบเขตที่ยอมรับได้ ในสถานการณ์ที่มีผลประโยชน์ที่ซับซ้อน การแบ่งหน้าที่ในทีม การต่อรองอย่างยุติธรรมโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของทุกฝ่าย จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ฝึกทักษะการฟังและการแสดงความเข้าใจ เพื่อการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการประนีประนอม พันธมิตรระหว่างเล่าปี่และซุนกวน ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ปราศจากปัญหา แต่พวกเขามีช่วงเวลาที่เกิดความไม่ลงรอย เช่น กรณีการยึดครองแผ่นดินเกงจิ๋วที่นำไปสู่ความขัดแย้ง แต่ความสามารถในการรักษาสมดุลระหว่างความแตกต่างและผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายทำให้ความสัมพันธ์นั้นยังคงอยู่ได้ ความสัมพันธ์ระยะยาวต้องการความยืดหยุ่นและการปรับตัว ไม่ใช่แค่ในเรื่องผลประโยชน์ แต่ยังรวมถึงการยอมรับข้อผิดพลาดและการแก้ไขในสิ่งที่บกพร่อง อย่ามองความแตกต่างเป็นปัญหาถาวร แต่ให้ใช้มันเป็นแรงผลักดันในการสร้างแนวทางใหม่ๆที่ตอบโจทย์ให้ทั้งสองฝ่าย การอยู่ร่วมกับคนที่แตกต่างกันเป็นทั้งความท้าทายและโอกาส การยอมรับในความแตกต่าง การสร้างความไว้วางใจ และการต่อรองอย่างชาญฉลาด ล้วนเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เรื่องราวระหว่างเล่าปี่และซุนกวนในสามก๊กสะท้อนให้เห็นว่าแม้ในความแตกต่างที่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรค หากเรามีความตั้งใจและวิธีการที่เหมาะสม ความสัมพันธ์นั้นก็สามารถกลายเป็นพลังที่นำไปสู่ความสำเร็จร่วมกันได้ เรื่องราวในสามก๊กเป็นวรรณกรรมที่ไม่ได้เพียงเล่าถึงสงคราม การต่อสู้หรือกลยุทธ์ในการชิงชัยกันระหว่างสามอาณาจักรใหญ่ของจีนเท่านั้น หากแต่ยังสะท้อนถึงธรรมชาติของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนในทุกการกระทำและการตัดสินใจของตัวละครหลักในเรื่อง ล้วนแสดงถึงความหลากหลายของมิติในจิตใจของมนุษย์ ทั้งในด้านความทะเยอทะยาน ความจงรักภักดี ความขัดแย้งภายใน และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่ทำให้สามก๊กเป็นบทเรียนที่สำคัญ ไม่ใช่เพียงแค่การเรียนรู้จากกลยุทธ์ในสงคราม หรือวิธีการในทางการเมืองที่ซับซ้อน แต่ยังให้ข้อคิดเกี่ยวกับการจัดการกับอารมณ์ ความสัมพันธ์ และการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ตัวละครเช่นเล่าปี่ที่ยึดมั่นในอุดมการณ์และความดีงาม แม้จะต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่ไม่เป็นใจ โจโฉที่มักถูกมองว่าเป็นคนโหดเหี้ยม แต่กลับเป็นผู้นำที่สามารถทำให้แผ่นดินมั่นคง และขงเบ้ง ปราชญ์ที่แม้จะฉลาดล้ำ แต่ก็ยังยอมรับว่าไม่มีสิ่งใดที่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด ทุกตัวละครเหล่านี้มีมิติในตัวเอง ซึ่งสะท้อนความซับซ้อนของมนุษย์ที่ไม่สามารถถูกมองว่าเป็นเพียงดีหรือเลวในแบบแผนเดียว ในชีวิตจริง การเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ในหลากหลายมิติ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะไม่ว่าเราจะเผชิญกับสถานการณ์ใด เราจะพบว่าความซับซ้อนภายในตัวมนุษย์นั้น มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ และการกระทำของเรา การที่เราสามารถรับรู้และเข้าใจความหลากหลายนี้ จะช่วยให้เราสามารถปรับตัวและยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตและของผู้อื่น ดังนั้น สามก๊กไม่ได้สอนเพียงแค่การวางกลยุทธ์หรือการสู้รบ แต่ยังเป็นบทเรียนที่สอนให้เราเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ในทุกมิติ ทั้งในด้านดีและด้านไม่ดี โดยที่แต่ละตัวละครแสดงให้เห็นว่า การตัดสินใจและการกระทำของคนเหล่านั้นล้วนขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายด้านที่ซับซ้อน ซุนวู ผู้เขียนตำราพิชัยสงครามกล่าวว่า หากรู้เขา รู้เรา แม้นรบกันตั้งร้อยครั้ง ก็ไม่มีอันตรายอันใด ถ้าไม่รู้เขา แต่รู้เพียงตัวเรา แพ้ชนะย่อมก้ำกึ่ง หากไม่รู้ในตัวเขาตัวเราเสียเลย ก็ต้องปราชัยทุกครั้งที่มีการยุทธนั่นแล หรือสุภาษิตที่คุณผู้ฟังได้ยินบ่อยๆ นั่นก็คือ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง คำพูดนี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างในการดำเนินชีวิต หากเราสามารถเข้าใจความคิดและจิตใจของตัวเอง รวมถึงมุมมองของผู้อื่น เราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด และดำเนินชีวิตได้อย่างมีสติและความสมดุลในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ขอบคุณที่รับฟัง podcast ของเราในตอนนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปัน อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ให้กับช่อง Talk About You เพื่อที่จะไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำเนื้อหาดีๆต่อไป ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟัง ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีของคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ